เรามีโปรโมชั่นเด็ดครับ วันรับรถคุณลูกค้าก็รับทองเป็น ของกำนัลไปด้วยทุกคันนะครับสำหรับ Toyota Vios นะครับคุณลูกค้า Toyota Vios เท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเสน่ห์รถบ้าน Super Eco อีกแล้วนะครับ วันนี้มาพร้อมรถสวยๆ และโปรโมชั่นดีๆ เหมือนเช่นเคย ติดตามให้จบคลิปนะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอแน่นอนสำหรับแฟนคลับรถ Toyota Vios นะครับ และรถที่ผมเลือกมานำเสนอในวันนี้นะครับ เป็นเจ้าคันนี้ครับ Toyota Vios 1.5G ปี 2018 รถคันนี้สภาพดีและใช้งานมาน้อยมาก มีอะไรน่าสนใจ ไปติดตามกันเลยครับ ดูภายนอกกันก่อนนะครับ คุณลูกค้ารถคันนี้สภาพตัวถังสวยงามมากนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบรมดำนะครับ มีไฟ Daytime Running ให้นะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ ที่กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ แล้วก็ล้อแม็ก เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับ มีดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ คุณลูกค้าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ด้านหลังนะครับ สภาพก็สวยงามนะครับ มีสปอยเลอร์ท้ายนะครับ และสังเกตนะครับคุณลูกค้ารถคันนี้มีสเกิร์ตแต่งรอบคันนะครับ สวยงามลงตัวกับตัวรถมากๆนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ ทั้งคันทั้งรอบคันเลยนะฮะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงท้ายให้ดูครับว่ามีอะไรบ้าง ปั๊บ เปิดฝากระโปรงท้ายให้ดูนะครับ สภาพภายในห้องเก็บของตอนท้ายนะครับ กว้างขวางสภาพเรียบร้อยดีนะครับ ยางอะไหล่ก็อยู่ครบนะครับ เครื่องมือ service ในกรณีฉุกเฉินก็มีครบนะครับ กล้องเข้าไปใกล้ๆนะครับ ดูที่สภาพตัวถัง ข้างล่างนะครับ เห็นได้ชัดว่าไม่เคยมีลักษณะของการแก้ไขหรือการติดแก๊สอะไรมาก่อน รถคันนี้สภาพเดิมๆมากครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อครับคุณลูกค้าว่ามีอะไรน่าสนใจอีกนะครับ มาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ คุณลูกค้าเดี๋ยวผมชี้ให้ดูก่อนเลยนี่ ไมล์เนี่ยวิ่งมาแค่ 63,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วสภาพรถเนี่ย ก็ยังดีมากๆด้วยนะครับ ฟังก์ชันข้างในมีอะไรบ้าง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับ มีฟังก์ชันในการควบคุมมัลติมีเดียอยู่ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงติดรถยนต์มาจาก โตโยต้าเลยนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับ เล่น DVD ได้นะครับ เล่นเชื่อมต่อ USB ได้ HDMI ได้นะครับผม แล้วก็เป็นบลูทูธเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับ แอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะครับ ผมได้ทดลองใช้งานดีแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูในห้องเครื่องนะครับ คุณลูกค้าว่าเจ้า Vios คันนี้สภาพภายในห้องเครื่อง ดูดีขนาดไหนไปดูกันเลยครับ มาดูห้องเครื่องของเจ้า Toyota Vios คันนี้นะครับ คุณลูกค้า คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi 4 สูบนะครับ 1,500 cc 108 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้รองรับน้ำมัน E85 ได้นะครับ เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT 7 Speed นะครับผม เดี๋ยวผมให้คุณลูกค้าดูใกล้ๆนะน็อตต่างๆ ในห้องเครื่องเนี่ยไม่เคยมีการไขออกหรือว่าแก้ไขหรือว่าถอดออกมาดัดแปลงอะไรเลยนะ เดี๋ยวให้กล้องแพนไปใกล้ๆให้ดูนะครับ ให้กล้องตามมาใกล้ๆดูนะครับ เจ้า Toyota Vios 1.5G ปี 2018 คันนี้นะครับเสน่ห์รถบ้าน Super Eco เสนอขายให้คุณในราคาเพียง 469,000 บาทเท่านั้นนะครับ 469,000 บาท และภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ รถ Toyota Vios ทุกคันในเสน่ห์รถบ้าน Super Eco เรามีโปรโมชั่นเด็ดครับ วันรับรถคุณลูกค้าก็รับทองเป็นของกำนัลไปด้วยทุกคันนะครับสำหรับ Toyota Vios นะครับคุณลูกค้า Toyota Vios เท่านั้น รถสวยๆ คุณลูกค้าต้องรีบตัดสินใจนะครับเสน่ห์รถบ้าน Super Eco ตั้งอยู่บนถนนซ่อมสร้างรังสิตนะครับ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยคุณลูกค้า inbox มาได้ที่แอดมินเพจเสน่ห์รถบ้าน Super Eco ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ทุกคำถามของคุณลูกค้ามีคำตอบให้เสมอ หรือถ้าใจร้อนอยากโทรมาสอบถาม เกี่ยวกับรถคันนี้หรือรถคันอื่นๆ โทรมาได้ที่หมายเลข 0647879888 นะครับ 0647879888 ทุกคำถามของคุณเรามีคำตอบให้เสมอนะครับ และฝากอีกนิดนึงนะครับ คุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องทางต่างๆ ของเสน่ห์รถบ้านและเสน่ห์รถบ้าน Super Eco เอาไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดข้อมูลรถบ้านสวยๆ รถบ้านดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นที่ถูกอกถูกใจคุณนะครับ ครั้งหน้าผมมีรถอะไรมานำเสนอ ไว้ติดตามกันใหม่ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม